ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง กาลเวลาย่อมกลืนกินชีวิตของมนุษย์ ทุกคนสิ้นสุดที่นี่ครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าสังฆชินบุตรพุทธชิโนรส ท่านพระมหาเติมพงศ์สิริจันโท เจ้าอาวาสวัดหนองจะบก กราบเรียนท่านนายอำเภอเมืองนครราชสีมา คุณสุพจน์แสนมี แขกผู้มีเกียรติที่เคารพ ก่อนที่สรีระร่างที่ไร้วิญญาณของผู้วายชน จะมาลายกลายเป็นธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ กระผมแสนรักเมืองโคราช ใครขอนำเรียนประวัติของผู้วายชนแต่พอสังเขปดังต่อไปนี้ครับ นายรุ่งเกียรติวิทยาบำรุง พระเอกจ๊ะเอ๋ เกิดเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง เกิดที่ซอยสวายเรียงอำเภอเมืองนครราชสีมา ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หกศูนย์ห้า ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองนครราชสีมา นายรุ่งเกียรติวิทยาบำรุง พระเอกจ๊ะเอ๋ เป็นบุตรคนที่ห้าของคุณพ่อนรงค์วิทยาบำรุง คุณแม่แมนสร้อยสเหม มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมด สิบสอง คนดังนี้ หนึ่งนางสศิลักษ์วิทยาบำรุง พี่อ้อยใจ สองนางนิจจารีวิทยาบำรุงพี่แจ้ว สามนายนรินทร์วิทยาบำรุงพี่ดอกอ้อดง สี่นางสิริพรวิทยาบำรุงพี่อ้อมใจ ห้านายรุ่งเกียรติวิทยาบำรุง พระเอกจ๊ะเอ๋ผู้วายชน หกนางกำไรวิทยาบำรุงหรือโอ เจ็ดนายฉัตรชัยวิทยาบำรุง หรือฉัตรชัย แปดนายธเนศวิทยาบำรุง หรือธเนศ เก้านายกฤษชัยยาวิทยาบำรุงหรือแปง สิบนายภูสิทธิ์วิทยาบำรุง หรือปั๊ม สิบเอ็ดนางนารีวิทยาบำรุงปุ๋ย สิบสองนายทศพล วิทยาบำรุง หรือบิ๊กเอ็ม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ชีวิตกำเนิดเกิดก่อจากตระกูลลิเกตั้งแต่ยุคสมัยศรีสำเริง จนกลายมาเป็นลิเกรุ่นต่อรุ่นจากยุคสู่ยุค จากการต่อสู้ของพระเอกจ๊ะเอ๋ แม้ชีวิตจะมีปัญหาและอุปสรรคยิ่งใหญ่ขนาดไหน พระเอกจ๊ะเอ๋ได้ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ครองตนครองงาน ประกอบอาชีพด้วยความสุจริต เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆและคณะทีมงานลิเกของเขา ถ้าพูดถึงลิเกเมืองโคราช สิ่งที่จะต้องทำให้นึกถึงคือคณะลิเกพระเอกจ๊ะเห น้องไอซ์กตัญญู ที่ทำการแสดงลิเกด้วยการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ด้านการใช้ภาษาโคราช การแสดงบทบาทลิเก ที่ทำให้ผู้ชมเข้าถึงบทละคร และที่สำคัญ พระเอกจ๊ะเอ๋ได้เดินตามรอยเท้าลิเกของพ่อแม่อย่างภาคภูมิใจจวบจนบัดนี้ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ อันที่จริงเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีเรา เพิ่งจะมามีเราเมื่อไม่นานนี้ และอีกไม่นานก็จะไม่มีเรา แต่ก่อนที่จะไม่มีเราจงเร่งสร้างแต่ความดีก่อนที่จะไม่มีเรา ความดีใดๆที่ยังไม่ได้ทำจงรีบทำเสียก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำ เพราะเราไม่มีโอกาสได้ร่วงรู้เลยว่าระหว่างวันพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อน วาระสุดท้ายของชีวิต นายรุ่งเกียรติวิทยาบำรุง พระเอกจ๊ะเอ๋ เป็นลูกที่มีความกตัญญูต่อบุพการี ได้เลี้ยงดูและไปเยี่ยมคุณแม่ที่บ้านเป็นประจำรักแม่อย่างที่สุดสุดหัวใจทุกก้าวย่างทุกก้าวเดินของชีวิต อนิจจาวตสังขารา ชีวิตทุกชีวิตที่มีลมหายใจ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา ขณะที่เขากลับจากเยี่ยมแม่ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกา นายรุ่งเกียรติวิทยาบำรุง เขาได้ประสบอุบัติเหตุที่ถนนเลียบนครเมืองนครราชสีมา และเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ รวมสิริอายุได้ ห้าสิบแปด ปี การจากไปของรุ่งเกียรติวิทยาบำรุงพระเอกจ๊ะเอ๋ในครั้งนี้ สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับภรรยาบุตรและลูกหลานเป็นอย่างยิ่ง สิ่งที่เขารักมากที่สุดคือลูกห่วงลูก ชีวิตจิตใจของเขาเดิมนั้นอยากจะเป็นตำรวจแต่หลีกหนีคำว่าลิเกไปไม่ได้ และไม่ใช่เป็นการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัวเท่านั้น นับว่าเป็นการสูญเสียทรัพยากรผู้ทรงคุณค่าของลิเกเมืองโคราช ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ชีวิตคนเราไม่ต่างอะไรกับบทละคร ทุกตอนทุกบท บทบาทและลีลาแตกต่างกันไปไม่ต่างอะไรกับบทละครทุกตอนทุกบทมีโศกสลดปนเศร้าเคล้าสุขสันต์มีหัวเราะมีร้องไห้รักใคร่กัน ที่สุดนั้นเมรุเผาศพ จบการแสดง